ประกอบวาล์ว ใส่เกือกม้า
ปิดเพลงป่ะ
ไม่ต้องปิดแล้ว ง่ายๆเราทำง่ายๆเราไปเอายากๆเราไม่มีไม่มีซีแคมป์เขาอะ ซีแคมป์มันกดยาก ไม่มีตังค์ซื้อ เราสร้างซ่อมเกียร์เราไม่ใช่สร้างซ่อมเครื่อง ง่ายไหม
ง่าย
ง่ายโคตรง่ายเลยไหม ช่างโอทำอะไรไม่ยากแล้ว อย่าให้มันยากสิเราทำง่ายๆมันก็ง่ายหมดแหละ แบบเปลี่ยนยางตีนวาล์วโดยที่ว่าไม่เปิดฝาสูบยังได้เลย แต่ปัญหาคือนี่เปลี่ยนแหวน ถ้าเปลี่ยนแค่ยางตีนวาล์วเฉยๆนะ ไม่รื้อฝาสูบหรอก นี่ต้องเปลี่ยนแหวนด้วย ขออย่างเดียวเกิดมาอย่าหายแล้วกัน ลูกเป็นนายร้อย ไม่ได้ก็เหรอ
หนิงเหล็กดูดใช่ไหม น่ะน่ะ
ไม่ดูดิ
ตรงตรงถุงผ้าน่ะตรงถุงผ้าตรงตีนตรงตีน
เล็กดูเล็กดู
เหล็กดูด
ดูดดุดดูดดุด เล็กดู
เหล็กดูดตรงตีน
เออ ดูดดุดดูดดุดอีเตี้ย
ตั้งใจฟังอะไรสุดตุ๊ก
หางยางทีกด ง่ายไหมเนาะ
ง่าย
ไม่ง่ายยังวะ ไม่เห็นยุ่งยากเขาเลยวะ เออ เออ ไม่ต้องไปกดโหหาที่คงที่แคมกดยังยุ่งยากคิดแบง เอาผ้าหนุนตูดไว้ไม่ให้วาล์วลง ตั้งให้ตรงหัววาล์ว มีสิบตัวกบสิบตัวแหละ เสร็จละหนึ่งแถวไหวไหม
ไว้
อ่าอีกขาดยาหนึ่งหมุน แค่นั้นตัว ยากอะไรล่ะมา
แล้วก่อนนะ
อ่า
เดี๋ยว
อ่ะพอ
แดงนะ
พอแล้วพอแล้วแค่นี้บอกแค่นี้แค่นี้พอแล้วดูแล้ว
นะ